SmartWatch ทรงกลมที่บางที่สุดจาก OPPO กำลังเดินทางมาทั่วโลก OPPO กำลังเตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณต้องตามหาดูอย่างติดตาม วันที่ สิบหก ตุลาคมนี้จะเป็นวันที่เปิดตัว SmartWatch รุ่นใหม่ Oppo Watch S พร้อมกับสมาร์ทโฟน Find X เก้า Series ที่น่าติดตามมากๆ แต่ที่นี้มีเรื่องน่าสนใจอีกหนึ่งประการคือตัวนาฬิกา Oppo Watch S ที่มีดีไซน์บางเบาทำให้เป็นที่สนใจของผู้ใช้งานมาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้นาฬิกานี้เป็นเหตุผลที่คุณต้องสนใจ Oppo Watch S ถูกออกแบบเพื่อเป็น SmartWatch ทรงกลมที่บางที่สุดในตลาดด้วยตัวเรือนที่มีความหนาไม่ถึง เก้า มิลลิเมตร และน้ำหนักเพียง สามสิบแปด กรัมเทียบเท่ากับการนำเหรียญมาซ้อนกันเพียง สาม เหรียญเท่านั้น ตัวเรือนนี้ถูกผสมผสานอลูมิเนียมเกรดสูงที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบินพร้อมกับขอบเซรามิกโค้งมนและสายซิลิโคนที่เป็นมิตรต่อผิวหนังทำให้คุณสามารถสวมใส่นาฬิกาได้อย่างสบายและรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรอยู่บนแขนเลย เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพมีข่าวดีมาด้วย Oppo Watch S มีสถาปัตยกรรมชิปคู่ Dual Chip ที่ประกอบด้วย Snapdragon ดับเบิลยู ห้า และ เบส สองพันแปดร้อย เอ็ม ซี ยู ทำงานบนระบบปฏิบัติการ ColorOS Watch ซึ่งมีรายงานว่าชิปคู่นี้ทำงานร่วมกันได้ดีมากช่วยให้ระบบมีความลื่นไหลมากขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรุ่นก่อน แบตเตอรี่ของ Oppo Watch S ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทนได้นานหรอกนะ มีรายงานว่าจะมีแบตเตอรี่ขนาด สองพัน เอ็ม เอ เอช ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง เจ็ด วันต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และยังมีฟีเจอร์สุขภาพและออกกำลังกายที่ครบครันอีกด้วย Oppo Watch S มีฟังก์ชัน เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์ความแปรปรวนของอัตราการเต้นของหัวใจ เอช วี ติดตามอัตราการเต้นของหัวใจและการนอนหลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยแก้ไขท่าทางขณะออกกำลังกาย และมีโหมดกีฬาเฉพาะทางมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัติ และยังสามารถโทรศัพท์ได้โดยตรงจากนาฬิกาเช่นกัน แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ในงานเปิดตัววันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ยังมีแท็บเล็ต OPPO Pad ห้า และระบบปฏิบัติการ ColorOS สิบหก ที่จะเปิดตัวด้วย และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจที่สุด มีข่าวว่า OPPO อาจจะจัดงานเปิดตัว Find X เก้า Series สำหรับตลาดโลกในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถ้าคุณเป็นผู้ใช้งานที่รอคอยสมาร์ทโฟนใหม่ของ OPPO อยู่คุณต้องติดตามการยืนยันอย่างเป็นทางการต่อไปนะ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถติดตามที่ Playfulldroid ได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช playfuldroid ดอท คอม สแลช oppo ขีด watch ขีด s ขีด slim ขีด smartwatch ขีด ทู ขีด global ขีด launch ขีด alongside ขีด the ขีด find ขีด x เก้า ขีด series slash คุณคิดว่าคุณจะต้องการสั่งซื้อ Oppo Watch S หรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับฟีเจอร์และประสิทธิภาพของนาฬิกานี้ ชื่นชมความบางเบาของมันไหม มาถามตอบกันในกลางคนรักเทคโนโลยีนะ